สวัสดีพี่น้อง ไปเบิ่งโรสมารีนอาต้อยต้นสูงสูง เดี๋ยวต้องตัดกิ่งเขาออก อาต้อยอยากให้เขาแตกพุ่ม มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาเก็บต้นโรสมารีนดอกจ้ะ อาต้อยสิมาตัดนี่จ้ะ ข้างหลังนางเอกเขาจ้ะ ต้นกระเทียมป่า อาต้อยมีต้นกระเทียมป่าส่วนโตหลังบ้านแล้วเด้อ แตกออกหลายหลาย เดี๋ยวอาต้อยสิไปเบิ่ง อยากโชว์ อยากอวด อยากอ้างเบิ่ง เห็นบ่ นี่ต้นน้อยๆ นี่แม่นเบิดจ้ะ กระเทียมป่าจ้ะ เดี๋ยวอาต้อยสิตัดต้นใหญ่ เอาไปใส่อันเกี๊ยวเยอรมันจ้ะ มื้อนี้อาต้อยสิเฮ็ดเกี๊ยวเยอรมัน เมาทาเช่นนั่นแหละจ้ะ อันนี้เป็นต้นไอ้หยังเนาะ ที่เขาเอาฮากมันมากินอ่ะเพื่อนๆ รากซูเนาะ อันนี้ผักแป้น เออ คิดชื่อออกแล้ว อันนี้ผักแป้นเอามาจากบ้านนางแมว จากฮอลแลนด์พุ้นล่ะจ้ะ อาต้อยเอา ลูกเพิ่นให้มา เอามาหว่านไว้ มันมาหว่านเอามาลงไว้นี่ มันก็แตกเรื่อยๆ เด้นี่ อาต้อยก็ตัดไปกินดุๆ แต่อันนี้เนี่ยเป็นพวกรากซูหรือรากชูบ่ก็เอิ้น อาต้อยสิขุดรากมันขึ้นไปกินอยู่ เพีย เห็นบ่กระเทียมป่าอาต้อย อาต้อยเอาเม็ดมันไปหว่านอยู่เมืองไทยอยู่เด้อเพื่อนๆ แต่ว่าสงสัยน้องชายอาต้อยต้องถอนถิ่มแน่นอน อาต้อยลืมบอกไปว่ามันเป็นกระเทียมป่า <laughs> อาต้อยไปหว่านถิ่มไว้ ขนาดหว่านพริกเพิ่นยังไปถอนถิ่มเนาะ เพิ่นบ่ฮู้ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาตัดกันจ้ะเพื่อนๆ มาตัดไอ้ต้นกระเทียมป่ากัน สวัสดีพี่น้อง ไปจ้ะ มาตัดต้นกระเทียมป่ากันจ้ะ เขาออกดอกแล้วเด้นี่ หอมหอมกลิ่นเขา มื้อนี้อากาศดีจ้ะ อากาศบ่หนาวปานใด อาต้อยเอามาลงไว้ประมาณ 11 12 ต้นเองเดี๋ยวนี้นี่มัน โอ้ย เกิดขึ้นเป็นร้อยๆ ต้นบัดนี้ ปีที่ 3 แล้วจ้ะปีนี้ ดอกเขาอาต้อยสิบ่ตัดจ้ะ อาต้อยสิปล่อยให้เขาอันแก่ สิเอาไปเมืองไทย สิลองเอาไปหว่านใหม่อีก อาต้อยเลยใส่ตะไคร้ตัดเอา ปลอดภัยกว่าน่ะนะ งาม อ้าย กลิ่นหอม จักหน่อยมันสิกระจายเต็มสวนอาต้อยนี่แหละจ้ะ มันขึ้นทุกปีจ้ะ มันหน้าหนาวมันก็อันตายเนาะ หน้าร้อนมันก็เกิดขึ้นอีก เห็นดอกมันบ่เห็นเพื่อนนี่ดอก การยังบ่ตัดออก ดอกออกหลายอยู่จ้ะ งามงาม บ่ต้องย้านเลยจ้ะ บ่ต้องย้านขี้หมาขี้แมวเนาะจ้ะเนาะ ปีหน้าแฮ่งสิแตกหลายคักจ้ะ อาต้อยก็ไปหาอันหมอฟันอีกรอบหนึ่งเมื่อวาน ย้านแต่บ่ ฮอบ่อยากลุกจากที่นอนแม่เพื่อน ใบพวกนี้อาต้อยสิปล่อยให้เขาเลี้ยงดอก งามอีหลีเนาะ เพื่อนๆ มาเห็นเด้จ้ะเบิ่ง เดี๋ยวลองเอาไปเพาะอยู่บ้านเฮาอยู่จ้ะ มันต้องขึ้นล่ะจ้ะ ใช้ระบบเด็ด ดอกเขานี่เวลามันแก่นะ มันสิมีเม็ดมันอยู่ประมาณ 50-60 เม็ดพุ้นละจ้ะ แต่ปีนี้ดอกหลายอยู่นี่จ้ะเบิ่ง ปีที่แล้วก็ออกเยอะ เพราะว่าปีที่แล้วอาต้อยมัวแต่แล่นไปเมืองไทยเนาะ พี่สาวอาต้อยลาวป่วย ไปครั้งแรกก็ 5 อาทิตย์ ครั้งหลังก็ไป 3 เดือนเลยอาต้อย เพิ่นเสียแล้วล่ะ พี่สาวอาต้อยเนาะ ไปสบายละ คิดฮอดเพิ่น ยามมีทุกข์มีหยังก็ได้โทรปรับทุกข์กับเพิ่นนั่นแหละ เฮาก็เต็มที่กับเพิ่นแล้วเนาะ ลูกหลานก็เต็มที่กับเพิ่น ดูแลกันเต็มที่ ยามเอาไปใส่อันนี้ล่ะ มันสิหวานเด้อ แต่กินแนวนี้มันสิออกเผ็ดๆ คือกระเทียมบ้านเฮายามเฮากินอันกลีบกระเทียมหรือใบกระเทียมน่ะจ้ะ เอาใส่ส้มตำแซ่บเด้นี่ เอาอันกลีบเป็นเส้นน้อยๆ หั่นฝอยๆ แน่ แล้วก็ใส่ลงไปในส้มตำ ตำบักหุ่งเฮาน่ะ แซ่บ เด็ดออกให้อันต้นน้อยๆ มันโผล่ นี่เดี๋ยวพวกนี้มันก็ใหญ่ขึ้นนี่จ้ะ เห็นปะ ต้นน้อยๆ นี่ ได้กินเบิดปีแล้วนี่จ้ะ คือเบิ่งอยู่บ้านอาต้อยต้นใหญ่ปานนี้ ป่าที่อาต้อยเคยไปเก็บน่ะ มันต้องใหญ่ขึ้นหลายเด้อเนาะจ้ะเนาะ มีตั๊กแตนมากินอยู่เด้นี่ผัก งามปานนี้ไผสิบ่กินแม่นบ่ รอยตั๊กแตนกิน <laughs> ใบบ่งามเด็ดออกเนาะ นี่ ข้างล่างนี่หลายคัก เห็นบ่ เบี้ยน้อยๆ สะออนเพื่อนๆ นี่ดอกเขา ดอกเขานี่เอาไปผัดใส่ตับเด้อ แซ่บแซ่บ แซ่บคัก แต่ว่าอาต้อยพอแล้วล่ะจ้ะ ได้แค่นี้ ผักปลอดสารพิษในสวนเพื่อน